ที่รักวันนี้วันเกิดคุณเนี่ยคุณอยากกินอะไรอยากไปที่ไหนเนี่ยคุณบอกผมได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะ ฉันอยากกินอะไรก็ได้ค่ะ ตามใจคุณเลย แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะ
ที่รัก วันนี้ผมจองร้านโปรดให้คุณด้วยนะ เราไปเลี้ยงฉลองวันเกิดที่นั่นกัน แล้วผมก็ยัง
ที่รักคะ คือวันเนี้ยฉันต้องทำโอทีอะค่ะ วันเกิดอะมีทุกปีไว้เราค่อยฉลองกันนะคะ แต่ว่าปีเนี้ยต้องมีของขวัญนะ เพราะว่า ฉันอยากได้กระเป๋าใบใหม่อะค่ะ
คุณลองหันหลังมาสิ
พี่ขุนคะ เดี๋ยวพี่ไปรอที่ร้านอาหารก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไป
ได้สิ
พี่คิว พี่จะมาเนี่ยทำไมถึงไม่บอกฉันก่อน
ถ้าผมบอกก่อนเนี่ย ผมก็คงไม่เห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้สินะ
นี่ นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ พี่ขุนเนี่ยไม่ใช่เพื่อนร่วมงาน แล้วนี่อะไร ไปพิงรถคนอื่นเขาทำไม ถ้ารถเขาเป็นรอยเนี่ย ชดใช้ค่าเสียหายไหวเหรอ
ข้างนอกมันร้อนอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยข้างในดีกว่า
ค่ะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย พี่คิว นี่ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย ฉันแค่บอกพี่ว่าฉันชอบรถรุ่นนี้ แล้วพี่ก็ซื้อจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วผมเนี่ยก็ซื้อในชื่อคุณด้วยนะ
พี่คิวคิวจอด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 
ฮะ ทำไมอ่ะซี
พี่คิว พี่ส่งฉันแค่นี้ก็พอ พี่อะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งฉันเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานฉันเห็นฉันอายคนอื่นหมด
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะตั้งใจเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถยนต์มารับส่งซีทุกวันเลยนะ
ก็ได้ แต่ว่า ขอรถคันใหญ่ๆเลยนะ ฉันชอบนั่งแบบสบายๆอ่ะไม่ชอบรถคันเล็ก
ได้จ้ะ
เออ พี่คิว ไหนพี่บอกว่าพี่จะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ฉันอะ ไม่เห็นมีเลย
อ๋อ มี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  เกือบลืมเลยอ่ะ
ขอบคุณนะพี่ ไปละ
ครับ เลิกงานแล้วโทรหาพี่นะ เดี๋ยวพี่มารับ อ้าว โอ้ย
พี่คิว ถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะ ฉันไม่พูดกดดันพี่ พี่ก็คงจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบเดิม แต่ว่า พี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ซี ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ ทำไมคุณ ถึงไม่โพสต์รูปคู่ของเราสองคน หรือว่า ถึงไม่เปิดเผยว่า เราสองคนคบกันเลยอ่ะ
พี่คิว พี่ก็รู้นี่ว่าฉันน่ะไม่ชอบเปิดเผย ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เสียหายก็คือฉัน แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฉันเปิดเผยขึ้นมา นั่นแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยคือคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย
ถ้าอย่างนั้น ผมขอถามคุณอีกอย่างหน่อยสิ ผมอยากให้คุณเนี่ย ช่วยผมวิเคราะห์หน่อย
ได้ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ย ผมเรียกรถแท็กซี่ และหลังจากที่ผมขึ้นรถนะ คนขับเนี่ย เขาก็ไม่กดมิเตอร์เลย ผมก็เลยถามคนขับไปว่า ทำไมถึงไม่กดมิเตอร์ครับ คุณรู้ไหม ว่าคนขับเนี่ย เขาตอบผมว่าไง
ว่าไงล่ะคะ
เขาก็ตอบผมว่า ถ้าเขาไม่กดมิเตอร์ เขาก็อาจจะได้ลูกค้าเพิ่ม ที่ไปในเส้นทางเดียวกันกับพ่อหนุ่มไง คุณคิดว่าผมเนี่ย ควรจะจ่ายค่าแท็กซี่ไหม
เออคือ ฉันไม่แน่ใจหรอกค่ะ
คุณไม่แน่ใจเหรอ แต่คุณคบซ้อนเนี่ยนะ ความทุ่มเทและความจริงใจที่ผมมีให้คุณเนี่ย มันไม่มีค่าสำหรับคุณเลยใช่ไหม
แต่ คือ ฉันก็แค่อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะ
ผมว่าคุณอยากมีตัวเลือกเยอะมากกว่า ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคุณจะคบเผื่อเลือกเนี่ย ผมไม่ขอเป็นตัวเลือกของคุณ หรือถ้าคุณหมดตัวเลือกแล้วเนี่ย ผม ก็ไม่ขอเป็นตัวสำรอง หรือว่าเป็นตัวเลือกของใคร
พี่โทรหาฉันทำไมอ่ะ
นี่ คุณเมมเบอร์ผมเป็นคนขับรถเหรอ
เออเออคือฉัน พี่คิว พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
นี่คุณยอมรับแล้วเหรอ
เออ ยอมรับอะไร ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ผมมีรูปนะครับ ดูรูปนะครับ นี่ครับ ขอบคุณคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะ ทำไมเงินในซองมันหายไปส่วนหนึ่งอะ เอ่อ คุณครับ คุณนั่งตรงนี้เห็นกระเป๋าสีดำวางไว้ที่นี่ไหมครับ พอดีผมลืมเอาไว้ครับ
ไม่เห็นนะคะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
คุณคะ กระเป๋าของคุณเป็นสีดำสะพายข้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างสีดำ
อ๋อ ฉันเห็นวางไว้ตรงเก้าอี้ตรงนู้นนะคะ ฉันเอาไปให้ผู้จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ เออ ถ้างั้นคุณพาผมไปหาผู้จัดการหน่อยได้ไหมครับ
ห้องผู้จัดการอยู่ชั้นสองนะคะ คุณไปเองได้ไหมคะ พอดีว่าฉันต้องทำงานอยู่อะค่ะ
เออ คุณช่วยไปกับผมหน่อยได้ไหมฮะพอดีกระเป๋าคุณเป็นคนเก็บได้ ถ้าคุณไปด้วยอ่ะมันจะดีกว่านะครับ
ก็ได้ค่ะ
อืมครับผม
เออ สวัสดีครับคุณผู้จัดการ ผมมาเอากระเป๋าของผมนะครับ
อ๋อมาเอากระเป๋าเหรอครับ แต่ต้องทำตามขั้นตอนหน่อยนะครับรบกวนขอดูบัตรประจำตัวประชาชนหน่อยครับ
ผมไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาครับ
งั้นก็คงยังรับไม่ได้นะครับ
อืม ผมมีรูปนะครับ ดูรูปนะครับ นี่ครับ
แต่ในรูปมันมีแต่หน้าคุณเลยนะครับไม่เห็นมีกระเป๋าเลยอะ
นี่ครับกระเป๋า อืม
แต่ดูยังไง มันก็ดูไม่ออกว่าเป็นกระเป๋าของคุณนะครับ แต่นี้รับไม่ได้จริงๆนะครับ ทางบริษัทของเรามีกฎไว้อยู่ว่าถ้าจะมาติดต่อรับของต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ
ผู้จัดการคะ กระเป๋าใบนั้นเป็นของผู้ชายคนนี้จริงๆค่ะ ฉันเป็นพยานให้ได้นะคะ
เธอเป็นคนเก็บกระเป๋ามาใช่ไหม แล้วก็พาคุณผู้ชายคนนี้เข้ามาเอากระเป๋า งั้นก็แสดงว่า เธอสองคนเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลยค่ะ
อืม ถ้างั้นดูกล้องวงจรปิดได้ไหมครับ
แย่เลยสิครับ ตอนนี้ กล้องวงจรปิดก็เสียซะด้วยสิ
เอางี้ไหมครับ ถ้าผมสามารถบอกว่าในกระเป๋าใบนี้ มีอะไรบ้าง ถ้าตอบถูกทั้งหมดเนี่ย คุณคืนกระเป๋าให้ผมได้ไหมครับ
อืม
เอ่อจะมีกระเป๋าซองนำบัตรสีน้ำเงินหนึ่งใบ อืม ซองจดหมายหนึ่งอัน แป้งพับหนึ่งอัน อืม เอ่อ หูฟัง
ยังไม่ครบนะครับ
เอ่อ ยังมีน้ำหอม My Perfect ขวดเล็กอีกหนึ่งขวด
คราวหลังคุณก็พกบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับ นี่กระเป๋า
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะ ทำไมเงินในซองมันหายไปส่วนหนึ่งอะ
เรากลับไปหาผู้จัดการดีไหมคะ
เอ่อคุณครับ เงินในซองนี้มันหายไปส่วนหนึ่งอะครับ
เงินอะไรครับ ผมไม่รู้นะครับ ตอนที่เขาเอากระเป๋ามาให้ผม ผมก็วางไว้บนโต๊ะนะครับ ยังไม่มีใครแตะต้องกระเป๋าใบนั้นเลย นี่ เธอเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะ ว่าในกระเป๋าใบนี้มีเงินอยู่
เดี๋ยวนะ ในบริษัทนี้คนที่ทำงานเป็นรปภ มีแต่ผู้ชายเท่านั้น แล้วเธอเป็นใคร
ฉันมาทำงานแทนสามีฉันค่ะ วันนี้สามีฉันเขาไม่สบาย
นี่ เธอคิดว่าคนอย่างฉันจะเชื่อเธอเหรอ เธอเป็นคนนอก เพราะฉะนั้น เธอนี่แหละ ที่เป็นคนเอาเงินไปอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้เอาไปค่ะ
เอาเงินออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะแจ้งความ
เอ่อคุณผู้จัดการครับช่างมันเถอะครับ เงินนี้ผมไม่เอาแล้วครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าเธอไม่ได้ทำแล้วเธอจะกลัวทำไมครับ รีบเอาเงินออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออผู้จัดการครับ ไม่มีหลักฐานเราจะใส่ร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
คุณครับ ผมต้องทำตามกฎระเบียบของบริษัท ผมจำเป็นต้องค้นตัวผู้หญิงคนนี้จริงๆครับ
ทำแบบนั้นมันเป็นการรังแกผู้หญิงเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณเชิญค้นตามสบายเลยค่ะ
เออ เออ
คุณเห็นเงินสักบาทไหมล่ะคะ คุณเห็นเงินไหมคะ
เออ ไม่มีเงินในตัวเขา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ขโมยไปนะครับ แล้วฉันจะบอกอะไรเธอไว้อย่างนะ บริษัทนี้ไม่มีนโยบายให้ใครมาทำงานแทนกัน เธอกลับไปบอกสามีเธอไว้เลยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานอีกแล้ว
เออคุณครับ
เรื่องกระเป๋าของคุณอะ ฉันไม่ได้เปิดดูเลยนะคะ
เออผมก็ไม่ได้สงสัยคุณเลยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ทำให้สามีของคุณเนี่ยต้องตกงาน
สังคมสมัยนี้ คนทำดีไม่ได้ดีหรอกค่ะ ถือว่าฉันโชคร้ายก็แล้วกัน
เออคุณครับ เอ่อ ขอโอกาสผมได้ชดเชยให้คุณได้ไหมครับ
นี่ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง ฉันไล่เธอออกไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่าจะให้ฉันเรียกรปภ
อย่านะคะ อย่านะคะ เมื่อกี้ฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่น่าช่วยผู้ชายคนนั้นเลยอ่ะ ผู้จัดการเป็นคนเก่ง นี่เป็นเงินที่ฉันได้จากผู้ชายคนเมื่อกี้ค่ะ ผู้จัดการอยากได้สามีฉันออกจากงานเลยนะคะ คือพวกเรายังอยากทำงานติดตามกับผู้จัดการอยู่อะค่ะ ว่าแต่ การที่ฉันกับผู้จัดการขโมยเงินลูกค้าแบบนี้ เราจะปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยสิ ฉันเอาเงินจากกระเป๋าลูกค้าแบบนี้มาสามปีแล้ว กล้องวงจรปิดทั้งหมดฉันก็เป็นคนดูแล ถ้าเราไม่ยอมรับสักอย่าง ใครจะทำอะไรเราได้
นี่คุณยอมรับแล้วเหรอ
เออ ยอมรับอะไร ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปลอดภัยสิ ผมเอาเงินจากกระเป๋าลูกค้าแบบนี้มาสามปีแล้ว กล้องวงจรปิดทั้งหมด ผมก็เป็นคนดูแลเอง ถ้าเราไม่ยอมรับเสีย ใครจะทำอะไรเราได้ นี่เธอหักหลังฉันเหรอ
นี่คุณจะไปมอบตัวด้วยตัวคุณเอง หรือจะให้ผมแจ้งความ
เอออย่านะครับ อย่าทำแบบนั้นเลยครับ
ใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ เอาความดีเข้าตัว เจอกันที่โรงพัก คุณครับ ทำความดีเนี่ย ยังไงก็ต้องได้ดีครับ